ที่จะ อบรมเสียงที่โพมทุกเช้า คือถ้าฝนตกเราก็ปิดเสียงวงอยู่กับที่
อ๋อกี่ปีแล้ว
มีการเสียชีวิตแน่นอน
แล้วความเร็ว60 น้ำหนักบวก 25 ตันอยู่ในทางรถตังของ
ก็ประมาณ9 โมง 9 โมงนิดๆมาว่านกันมันตาม1,400ความที่เราตัดสินใจคือ1,400ตัดสินใจได้การต้องตัดสินใจแหละ เพราะว่าแกเซวีครับ
เหมือนเครื่องบินเลยเหมือนเครื่องบินเลย
แกเซวี โอกาสพลาดได้มีตลอดครับ เซวีนี่สำคัญที่สุดเลยเซวีทำได้การต้องทำเลย
นั่น ผมเลยตามภาพสุดท้าย
อันนี้คือไปโต๊ะที่รถ
เศร้าหน้ารถ
เศร้านารถ
เศร้าเก่งนะครับ ครับมันก็ ไปวอร์มรถปกติครับ วอร์มรถประจำวัน ปกติครับแล้วก็ขี่ ก็ใช้แบบ ปฏิบัติอยู่ เป็นกิจนะครับกิจประจำวันแต่สาเหตุที่มันเกิดขึ้น ผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแต่ว่าที่แน่ๆคือระบบเบรก ครับ ระบบเบรก เพราะอย่างอื่นไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไรสึกหรอเพราะรถเรารถของเทศบาลเราครับตรวจเช็คอยู่ประจำ ครับ
ทีนี้พอช่วงที่ขับลงมาถึงเนินเนี่ยทราบตอนไหนว่ารถ เบรกเราใช้การไม่ได้แล้ว
เบรกครั้งที่สองครับครั้งแรกยังจับ
ครับ
ครั้งที่สองเบรกเริ่มหาย แล้วก็ย้ำย้ำมาก็ไม่มีเบรกแล้วครับ
ครับตอนนั้นด้านหน้านี่เห็นมีรถ จอดอยู่กี่คันอะไรยังไงครับ
ด้านหน้าตอนผมเบรกไม่อยู่แล้วนะครับ มองไปด้านหน้านะครับ ด้านขวารถปิกอัพรถเก๋งอะไรจอดอยู่
ครับ
เลนตรงกลางก็รถปิกอัพด้านซ้ายมอไซค์
ครับ
แต
พยายามจะ
่
รอเพื่อให้เจอไฟเขียว
ผมก็ เชิญเกียร์นะครับเชิญจากเกียร์สูงลงมาเป็นเกียร์ต่ำเพื่อชะลอความเร็วให้ได้ดีที่สุดเพื่อควบคุมรถให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ ตอนนี้มันผมจะลงครับมันมีเวลาตัดสินใจอยู่1 2 3 3ช็อตนะครับ1รถต้องไม่เสียหายเยอะ2ผู้ที่ใช้ร่วมถนนกับผมครับต้องไม่เป็นอะไร3ผมทำยังไง เพื่อไม่ด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุร่วมกับผม มันเป็นช้อยสุดท้ายแล้วครับที่ผมตัดสินใจลงตรงนั้น
แค่เสี้ยววินาที
เพราะว่า ก่อนหน้านั้นนะครับผมจะหักเข้าไป ในป่า
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าผมหันมาเห็นพี่เขาที่ไปด้วยกันนะครับ ถ้าผมหักปุ๊บ ถ้าเกิดรถไปกระแทกต้นไม้ คนซ้ายเจ็บแน่นอน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ทำยังไงก็ได้ ต้อง safety ทุกคนให้ปลอดภัยที่สุด คือ choice สุดท้ายนะครับ
ความเร็วประมาณเท่าไหร่เพราะมัน
60ครับ 60
ลงเนินด้วย
ตอนมาครับตอนขึ้นควนมา 60 นะครับ
10 มันว่ามันมีน้ำในถัง
มันก็ขับ standard
ค่ะ
น้ำในถังมันจะดันมา
โดยกฎหมายครับ
เราได้รับบาดเจ็บส่วนตรงไหนบ้างไหม
หน้า
ของผมหน้าอกกับศีรษะนิดนึงครับ
คะ
อ๋อรถที่วิ่งมานี่มี
ที่คอ
ก็
บรรทุกน้ำอยู่ด้วยใช่ไหม
นิดหน่อยมีน้ำด้วย
รดน้ำนะครับรดน้ำเพื่อต้องถ้าเกิดมีเหตุการณ์แจ้งมาว่าไฟไหม้ตรงไหนเราต้องมีน้ำไปออกไปตลอดครับต้องมีปฏิบัติงานได้ตลอด
คือน้ำต้อง
ส่วนรถอะคะได้รับความเสียหายบ้างไหม
ก็ใช้ได้อยู่ครับ ครับ แต่ก็ถ้าถามว่าเยอะไหม มันก็เยอะครับ แต่
แต่ความเสียหายอย่างอื่นเรา
มัน
ค่ะ
ไม่เกิด
เราไม่สามารถประเมินได้ครับเราไม่ใช่ช่าง
จุดที่รถลงไปเนี่ยหมายถึงมันทาง ผู้รับเหมาประปาของ
ครับก็กำลังก่อสร้างอยู่เหมือนกันครับ
ตรังเขากำลัง ก่อสร้างอยู่ใช่ไหม
แต่เขาก็มี
ครับ
barrier เตือนกั้นไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
มีก็ตั้งกลวยอะไรเตือนได้หมดครับ
ก็ตั้งกลวยไว้กันไว้คือเราหักไปตั้งใจครับลงไปเลยตรงนั้นเลย
ค่ะ
ก็คือชะลอ
คือผมตัดสินใจเอาตรงนั้นแหละครับ
เสี้ยวนาทีแล้ว เป็นอะไรก็ต้องเป็นแล้วนะครับต้องยอมแล้ว
คือ ผมคิดว่าวินาทีนั้นคือถ้าผมตายดีกว่าให้เพื่อนใช้ร่วมถนนตาย มันเราดีกว่าครับ เรายอมรับผิดชอบตรงนั้นดีกว่า
จากเหตุการณ์ครั้งนี้อยากฝากอุทาหรณ์อะไรถึงผู้ขับรถใช้รถใช้ถนน
มันจริงๆนะครับคำว่าอุบัติเหตุ ไม่มีคนไหนสามารถบอกได้ ว่าเกิดเวลาจากตรงไหนเป็นอะไร เหตุการณ์ตรงนี้ครับมันบอกให้ไม่ได้ครับ คำว่าบนท้องถนนผมบอกเลยวิชาไม่มีคำว่าจบ นะครับ ผมแค่อยากเตือนว่าเหมือนผู้ใช้ร่วมถนนนะครับคนชีวิตคนขับรถ ไม่มีคนไหนเก่งหรอกครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเราคิดว่ารถเป็นครูครับเราเป็นนักเรียน ยังไงก็มันก็ไม่มีวันจบ ครับ และที่สำคัญนะครับผม ในฐานะผมเป็น คนขับรถนะครับหรือว่า driver นะครับ ต้องขอบคุณทาง โครงการของ SCG นะครับ ที่ได้ส่งตัวผมไปอบรม ที่โรงเรียนทักษะพิพัฒน์
ค่ะ
นะครับ และก็เข้าโครงการของปั๊มเชลเอสโซอะไรต่างๆนะครับได้เจออาจารย์ที่ดีมีคนแนะนำที่ดีนะครับ ประสบการณ์ครั้งนี้ถือว่าได้มาจากตรงนั้นหมดครับ
ได้ช่วยชีวิตเลย
ครับ
ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ผมเพิ่งเข้ามาได้เกือบปีแล้วครับแต่ก่อนหน้านี้ขับรถเทรลเลอร์อยู่10 กว่าปี
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ